ปังไม่หยุดมายภาคภูมิได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Friend of Guerlain คนแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉุดความปังไว้ไม่อยู่จริงๆสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อมายภาคภูมิร่มไทรทอง ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังแบรนด์หรูทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศมากมาย ล่าสุดเจ้าตัวได้รับแต่งตั้งให้เป็น Friend of Guerlain แบรนด์ความงามและน้ำหอมจากฝรั่งเศส คนแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มายภาคภูมิร่มไทรทอง โด่งดังจากบทบาทของคินอนาคินในซีรีส์ดังเรื่อง KinnPorsche The Series ร่วมกับอาโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์สร้างปรากฏการณ์บัตร World Tour ขายหมดเกลี้ยงจนต้องเพิ่มรอบ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยมีโอกาสไปร่วมงานกับแบรนด์หรูมากมาย อาทิ Dior ที่ได้ไปชมแฟชั่นโชว์ที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย ล่าสุดเจ้าตัวกำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อว่า แมนสวง ที่เพิ่งไปเปิดตัวในช่วงเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่ผ่านมา